จ้า จ้า อ๋อ บ้านแม่อยู่หม่องประตูสีเทานี่แม่ลูก มาเลย เออ เลยร้านค้า
ยังมาอีกล่ะ
เออ เออ เลยมาเลยลูก ข่อยบ่ได้สั่ง บ่ได้ อีน้องบีมมันสั่งมาให้ข่อย เฮ้ย เขาดีเขาหยังเนี่ย ว่าแต่แม่เขาอยากได้หยังเขาส่งมาให้มับมับ เออ บ่ได้สแกงสแกน
มันเป็นดังความเว้าในแม่เนาะ
เออ
ส่งของจ้า
บ่ได้สแกนมันบ่
ได้สแกนอยู่ค่ะ
เท่าไหร่
1,200 จ้า
ป๊าด 1,200 พุ้นติ โอ้ย สิเป็นลม โอ้ จังใดก็สิว่า 1,200
จ้าแม่
โอ้ย มีเงินใส่มาสแกนนะ โอ้ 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 ให้แม่เป็นลมกัน โอ้ อีเดม โอ้ย อีลูกหมาจีแม่งเอ้ย 1,200 พะนะ โอ้ย โอ้ย
สมน้ำหน้ามึงบ่ ว่าแต่เขาสิส่งมาให้มึงดี
หัวเราะหยัง
หัวเราะสมน้ำหน้า แล้วว่าเขาสิส่งของมาให้สแกน
หมาสิแม่มันนี่
มาคักๆ ละ
ว่าส่งของมาให้แม่ ส่งของมาให้แม่ ว่าซั่นว่าน่ะนะ
นั่นละ
โอ้
สมน้ำหน้า
1,200